ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มิสวชิราจะมา แนะนำนักเรียนเกี่ยวกับการวาดรูปคนค่ะ เรามาเริ่มเลยค่ะ เราจะร่างเส้นนี้ก่อนนะคะ จากนั้นเราก็โค้งๆมาอย่างนี้ค่ะ ปึ๊บ นะคะ แล้วเราก็จะ ใส่ส่วนที่เป็น ผมด้านหน้า จากนั้นใส่ผมด้านบนนะคะ จากนั้นใส่ผมด้านบนนะคะ แล้วก็ใส่หูค่ะ หูอีกข้างหนึ่งนะคะ จากนั้นวาดตาค่ะ ตากลมๆ เลยนะคะ จากนั้นก็วาดจมูกนะคะ วาดจมูกอย่างนี้ วาดปากยิ้ม ปากยิ้มนะคะ วาดคอเสื้อ ลำตัว เป็นเด็กอ้วนๆหน่อยนะคะ ถึงจะน่ารักเป็นแขนค่ะ ใส่นิ้วมือ นิ้วมือจากนั้นก็เป็นกางเกงง่ายๆค่ะ แล้วก็เป็นขา แล้วเป็นรองเท้า ใส่ถุงเท้านิดนึง ส่วนที่เป็นคนก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ส่วนประกอบภาพเด็กๆก็ตามจินตนาการได้เลยนะคะ แต่ถ้าใคร จะตามครูก็ได้ค่ะ มีก็จะมีเส้นหลัง แนวนอน แล้วก็วาดเป็น โรงเรียน เด็กคนนี้จะไปโรงเรียน วาดเป็นสี่เหลี่ยมยาวๆ มีหลังคา เส้นยาวๆอีก ใส่เส้นหยักของหลังคา ใส่รั้วระเบียงหน้าห้อง ประตูห้องเรียน สัญลักษณ์ที่ดูว่าเป็นโรงเรียนก็คือธงชาตินะคะ สมมติว่าเราจะมีธงชาติอยู่ตรงนี้ นี่ เราก็วาดเสาธงชาติ จากนั้นก็วาด ส่วนประกอบภาพตามความต้องการได้เลยนะคะอ้าวใส่พุ่มไม้ใบหญ้า ง่ายๆนะคะฉากหลังอย่าไปคิดเยอะนะคะ มีต้นไม้หลังโรงเรียนมีต้นไม้ วาดต้นไม้ สมมติว่าเด็กคนนี้เขายืนตรงกลางสนามหญ้านะคะ มีก็จะพอแค่นี้ค่ะ ส่วนเด็กๆอยากจะเติมแต่งอะไรก็สามารถทำได้นะคะ ต่อไปจะสู่ขั้นตอนระบายสีนะคะ อย่าลืมว่าต้องหากล่องหรืออะไรมาหนุนนิดนึงนะคะ หนุนกระดาษให้มันเอียงประมาณ 15 องศา นะคะ เหมือนเดิมนะคะ มิจะจุ่มสีน้ำเงินมานะคะ แล้วก็ระบายข้างบน แล้วตามด้วยน้ำค่ะ ตามด้วยน้ำตลอดเลยนะคะ ถ้าสีหมดเราก็สามารถที่จะเติมสีได้นะคะ อยากได้สีเข้มขึ้นก็ เติมสีเข้าไป ส่วนที่เป็นท้องฟ้าเสร็จเรียบร้อยนะคะ ถ้าใครต้องการที่จะ ลงสีแดงลงไปตอนขณะที่ยังเปียกอยู่ก็ใส่เข้าไปเลยค่ะ สีเหลืองก็ใส่ได้นะคะ ส่วนที่เป็นพื้นด้านบนก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้เรามาระบายพื้นด้านล่างกันนะคะ นี่ก็จะไล่ ใช้สีเขียวเลยค่ะ สีนี้คือสีที่มันมีอยู่เดิมนะคะ ที่เราระบายแล้วเหลืออยู่ใช้ให้หมด ทั้งภาพเลยค่ะ แล้วก็จุ่มน้ำด้วยนะคะ ช่วยให้มันเจือจาง มีเขียวเข้มบ้างอ่อนมากนะคะ จุ่มสีค่ะ ขณะที่กระดาษยังเปียกอยู่นะคะ มิจะใช้สี แดงมาจุดค่ะ จุดทั่วๆไปค่ะ สมมุติว่า เป็นดอกหญ้าดอกไม้ที่มัน อยู่ตามพื้นนะคะ ใช้ปลายพู่กันจุดเล็กๆๆๆค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ นอกจากสีแดงแล้วนะคะ มิก็จะ นำเอาสีเหลืองมาจุดด้วยค่ะ นอกจากสีแดงแล้วมิจะนำเอาสีเหลืองมาจุดด้วยนะคะ พยายามจุดไปตรงบริเวณที่ น้ำยัง หมาดๆอยู่นะคะ ยังชื้นๆอยู่นะคะ อันนี้เหมือนยังว่าเด็กคนนี้ยืนอยู่ท่ามกลาง สวนดอกไม้ของโรงเรียน ด้วยนะคะ เพื่อให้สีน้ำเงินเนี่ยมันผสมกับสีเหลือง แล้วดูคล้ายๆกับเป็น ใบไม้ ระหว่างรอให้ส่วนพื้นด้านล่างนี้แห้งนะคะ เราก็ไปเก็บรายละเอียดด้านบนค่ะ มิจะระบายส่วนที่เป็นต้นไม้ฝั่งนี้นะคะ มิจะเริ่มที่สีเหลืองค่ะ จุ่มน้ำค่ะ ตรงนี้ด้วยนะคะ จุ่มสีเหลืองค่ะ นั้นจุ่มสีเขียวนะคะ แต้มค่ะ แต้มเป็นเหมือนใบไม้นะคะ ไม่ได้ระบายนะคะ แต้มๆค่ะ จุดๆ เอาปลายพู่กันจุดๆลงไปนะคะ เติมสีเขียวค่ะ ทำด้านนี้ด้วยนะคะ ในขณะที่กระดาษยังเปียกอยู่ต้องลงให้ทันนะคะ ถ้าแห้งแล้วเราไปแต้มเนี่ยมันจะไม่สวยนะคะ มันจะไม่ผสมกัน สีมันจะไม่วิ่งเข้าหากัน สีน้ำเงินพยายามจุดตรงบริเวณใกล้ๆลำต้นนะคะ จะเป็นส่วนเงา พุ่มไม้มันจะมีเงามืดๆนะคะ สีน้ำเงินพอเรานำมาวางลงเนี่ย มันจะผสมกับพวกสีเหลือง นะคะ ก็จะกลายเป็นสีเขียวแก่ๆ เป็นเงามืดของต้นไม้นะคะ อย่าไปข้างบนนะคะ ด้านล่างนะคะ ระหว่างรอให้แห้งนะคะ เราสามารถที่จะระบายส่วนที่เป็นพุ่มไม้ด้านล่างนี้ได้นะคะ แต่ลำต้นอย่าเพิ่งระบายนะคะ ทำเช่นเดียวกับพุ่มไม้ข้างบนค่ะ ระบายสีเหลืองก่อนนะคะ แตะน้ำค่ะ ระบายฝั่งนี้ค่ะ น้ำค่ะ สีเหลืองเติมเข้าไปถ้ามันจางนิดนึง สีเขียวมาค่ะ แต้มๆเข้าไปนะคะ ถ้าน้ำมันเยอะไปก็ต้องเช็ดกันบ้างนะคะ ระบายแบบแต้มๆค่ะ แต้มๆลงไปนะคะ จากนั้นก็ไปแตะสีน้ำเงินมาค่ะ พยายามระบายส่วนสีน้ำเงินเนี่ย ให้อยู่บริเวณด้านล่างของพุ่มไม้นะคะ อย่าไประบายด้านบนนะ เพราะด้านบนคือส่วนที่เป็นแสง เราสามารถนำสีแดงเนี่ยมาแต้มๆไปนะคะ มาจุดสีลงไปในขณะที่ พุ่มไม้นี้ยังเปียกอยู่ได้นะคะ นำสีแดงมาจุดนะคะ เป็นเหมือนดอกไม้ที่ อยู่ในพุ่มไม้ค่ะ ตอนนี้สีด้านบนนี่แห้งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาระบายส่วนที่เป็นโรงเรียนกันค่ะ นี่จะระบายหลังคาสีแดงนะคะ ตัวอาคารเรียนมิจะสีน้ำเงินนะคะ คือไม่ใช้สีที่มีอยู่ในจานสีค่ะ ค่ะ ระบายอาคารเรียนเสร็จแล้วนะคะ ในส่วนรั้วนี้มีจะระบายใสๆ เดี๋ยวเอาสีเมจิกสีดำมาตัดเส้น เอาสีน้ำตาลมาระบายส่วนที่เป็นฐานของธงชาติ ชาติเนี่ยนะคะ นักเรียนใช้สีเมจิกสีดำได้นะคะ แต่มิจะลองใช้พู่กันลากเป็นสีน้ำตาลไว้ก่อนนะคะ เด็กๆอาจจะใช้สีเมจิกดำลากแทนได้นะคะ ธงนี้นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเหมือนความเป็นจริงนะคะ เราก็ใช้สีน้ำเงิน ระบายลงไปไม่ต้องเหมือนจริงนะคะ น้ำเงินในส่วนของประตูนะคะ เราจะ ระบายใสๆค่ะ สีน้ำเงินจุ่มน้ำแล้วระบายใสๆค่ะ เราไประบายต้นไม้กันนะคะ สีน้ำตาลลงเลยค่ะ ต้นไม้มันเล็กนะคะ ไม่ต้องลง ทีเดียวแล้วมิก็ระบายตลอดไปเลย เอาละในส่วนประกอบภาพนะคะ ส่วนประกอบภาพทั้งหมดระบายเสร็จเรียบร้อย คราวนี้ก็มา จุดเด่นของภาพคือเด็กคนนี้นะคะ เราจะเริ่มที่ใบหน้าก่อนเลยนะคะ มิเอาสีเหลืองผสมสีขาวแล้วก็เติมสีแดงเข้าไปนิดนึงนะคะ ให้ออกมาเป็นใบหน้าสีเนื้ออมชมพู สีเหลืองผสมสีขาว แล้วก็สีแดงนิดนึง ผสมทีละน้อยนะคะ ระบายตรงนี้ระบายทับไปได้เลยค่ะ เว้นตาไว้นะคะ เพราะว่า ปากกับจมูกเดี๋ยวเราเอาปากกาเมจิกมาตัดเส้นนะคะ หลายคนมักจะถามว่าสีเนื้อทำยังไง สีเนื้อก็คือ เอาสีเหลือง ผสมสีขาว แล้วก็ใส่สีชมพูเข้าไปนิดนึง สีเหลืองนิดเดียวนะคะ อย่าเยอะ เราระบายส่วนที่เป็น เนื้อของคนให้หมดเลยนะคะ ใบหน้า แขน ทีนี้ตรงขามีเนื้อนิดเดียวเพราะใส่ถุงเท้า หูด้วยค่ะ จุ่มทีเดียวแล้วระบายตลอดไปเลยนะคะ จะได้ไม่เยอะเกินไปนะคะ คอนิดหนึ่งค่ะ จากนั้นรอให้แห้งสักนิดหนึ่งนะคะ จึงค่อยมาลงส่วนที่เป็นผม เสื้อกางเกง รองเท้านะคะ พอดีเรามีสีดำอยู่นะคะ เราก็จะลงผมด้วยสีดำไปเลยนะคะ พยายามระบายขอบๆก่อนแล้วค่อยระบายข้างในนะคะ ระบายแบบเรียบๆค่ะ นี่จะระบายรองเท้าสีดำไปด้วยเลยนะคะ ระบายเสื้อสีแดงค่ะ ระบายเสื้อเป็นแบบนี้ไปเลยนะคะ ส่วนกางเกงไม่ใช่เป็นสีขาวนะคะ ดังนั้นเดี๋ยวไม่จะลงสีออก ฟ้าอ่อนๆนะคะ ลงสีฟ้าแล้วก็เติมน้ำค่ะ ใครจะลงสีอื่นก็ได้นะคะ ใครจะลงสีน้ำเงินไปเลยก็ได้นะคะ ถุงเท้านี่ก็จะลงคล้ายๆกับกางเกงค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ในส่วนของระบายสีน้ำนะคะ ต่อจากนี้ก็จะเป็นการ ตัดเส้นนะคะ เอาสีเมจิกสีดำมาตัดเส้น แต่ต้องรอให้แห้งก่อนนะคะ ค่ะ เรามาเริ่มตัดเส้นกันเลยนะคะ สีเริ่มแห้งแล้วค่ะ นี่จะเริ่มตัดเส้นที่ต้นไม้ก่อนนะคะ เราไม่จำเป็นต้องไปตัดเส้นครอบทั้งหมดนะคะ แค่เพียงเล็กๆน้อยๆพอค่ะ นิดๆหน่อยๆนะคะ เติมนิดๆหน่อยๆค่ะ ถ้าเราไปตัดเส้น ครอบคลุมทั้งต้นทั้งใบ จะทำให้ต้นไม้ไม่สวยนะคะ นิดๆหน่อยๆ เติมแต่ง พุ่มไม้นะคะ เช่นกันค่ะ พุ่มไม้ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปวาดครอบทั้งหมดนะคะ ไม่ต้องไปตัดเส้นครอบคลุมทั้งหมดนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ต้นไม้กับพุ่มไม้ตัดเส้นเรียบร้อย ต่อไปจะตัดเส้นที่อาคารเรียนนะคะ มองให้เป็นเส้นนะคะ เส้นตรงเส้นแนวนอนแค่นั้นเองนะคะ ต่อไปจะตัดเส้นในส่วนที่เป็นเสาธงชาติ ค่ะ ต่อไปก็จะมาตัดเส้นในส่วนที่เป็นคนค่ะ ชื่อค่ะ เสร็จแล้วค่ะ วันนี้ก็ขอสาธิตการวาดภาพระบายสีรูปคนไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ